เอ่อประกวดเริ่มหนึ่งมีนาคมครับเป็นต้นไปจังหวัดไหนจะ final ก็ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดแล้วก็เสร็จสิ้นสามสิบมิถุนายนต้องเสร็จสิ้นเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดใครไม่เสร็จสิ้นนะครับเราจะยึดจังหวัดคืนเพื่อทำการจัดการใหม่นะฮะลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ไม่คืนครับ
ไม่มีการจัดตั้งใช่ไหมครับ
ไม่มีการจัดตั้งเด็ดขาดถ้าใครจัดตั้งก็ยึดลิขสิทธิ์คืนครับ
พี่วัดคาดว่าเราจะได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ได้ครับได้ได้
ในภายในปีนี้
ได้อ่ะได้สิครับอ่ะอ่ะ
ตอนนี้เต็มยังคะ
อ้าว
ตอนนี้กี่จังหวัดแล้วคะพี่ณวัฒน์
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ที่คุยกันอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบแต่ที่จ่ายเงินแล้วแล้วเซ็นสัญญาเพราะเราเป็นบริษัทมหาชนก็คือที่เห็นน่ะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ก็มาจ่ายกันเพิ่มสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดสุดท้ายจ่ายเงินแล้วขึ้นเลย
จังหวัดจังหวัดไหนแพง
โอนแพงที่สุดเหรอ อุ้ยบอกจังหวัดเขาไม่ได้เอาเป็นว่าราคามันก็เป็นหลักล้านต่อจังหวัด นะเป็นหลักล้านนะฮะ
สุดท้ายก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมครับ
ถูกหรือแพงพี่ณวัฒน์ขึ้นอยู่กับอะไรคะถูกหรือแพงแต่ละจังหวัดขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร demand แล้วก็ความฮิตของในแต่ละจังหวัดนั้นแน่นอนจังหวัดที่แพงก็เช่นภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยต้องแพงเพราะเป็นหัวเมืองใหญ่ที่มีเครื่องบินลงแล้วก็มีธุรกิจที่ดีครับแต่จังหวัดที่ถูกที่สุดก็มีครับแต่หลายแสน แต่หลายแสนคือถูกสุดคือหลายแสนนะฮะ
เหนื่อยไหมคะพี่ณวัฒน์ตอนนี้หลายเวทีเหลือเกิน
ไม่ ไม่เหนื่อยครับแต่ว่าไม่มีไม่มีเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ก็เมื่อวานนี้ทำงานครึ่งวันแบบก็ได้ร้อยสิบห้าล้านคิดว่าโอเคครับ
คิดคิดคิดว่าพอจบการประกวด เอ็ม ยู ที ปีนี้พี่ณวัฒน์กำไรมันจะขึ้นเลยไหมครับหมายถึงว่าเกินร้อยแปดสิบไหมหรือว่าพี่ณวัฒน์
กราฟเขียวตลอดไหม
ตั้ง
ผม
ครับบอส
ธงไว้ยังไงบ้าง
ผมทำงานผมไม่เคยกลัวเรื่องหาเงินนะ
อ่า
เพราะเป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์เท่าไหร่ผมได้หมดครับ
เออ
อาอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ผมก็ทำได้ไม่ต้องกลัวครับ
เออ
แล้วก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใหม่นะฮะเร็วๆนี้นะครับ
พี่ณวัฒน์มีตัวเลขในใจไหมสปอนเซอร์จะไปอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่
ก็อย่างน้อยผมว่ายังไงก็แตะสองร้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะมันสตาร์ทที่ร้อยสิบห้าได้สามสิบล้านอีกสักสองรายก็ไปแล้วฮะอ่าก็คิดว่าอยากได้สองร้อยถึงสามร้อยล้าน
อืม
นะครับไม่ไม่ยากครับไม่ยาก
พี่ณวัฒน์ยังคงคอนเซ็ปต์ที่แบบไม่
ดูดูเหมือนอวดนะ
ยังคงคอนเซ็ปต์ที่ไม่ขอความร่วมมือจากภาครัฐ
ครับผม โดยปกติแล้วก็ยังเป็นคนคอนเซปต์นี้ครับเงินของรัฐบาลก็อยากให้เอาไปช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิมนะฮะเราสามารถหาเงินเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้ นะฮะนะโดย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 ลักษณะนิสัยผมก็ไม่อยากให้เป็นภาระของใครใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าจะโปรโมทให้ฟรีครับอย่างเช่นภูกงภูเก็ตก็คือโปรโมทฟรีนะครับไม่คิดเงินครับ
แต่เราจะไม่ขอร้องจากภาครัฐเลยใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ขอร้อง ไม่ขอเงินครับไม่ขอเงิน
สำหรับปีแรก
แล้วถ้าเกิดเขามีเสนอเข้ามาล่ะคะสมมติว่าเขามีทางภาครัฐเสนอเข้ามาพี่ณวัฒน์จะใจอ่อนไหม
เขายื่นยื่นข้อเสนอให้ฝั่งเราอะครับ
ไม่มีหรอกครับรัฐบาลประเทศไทยไม่มีเอาเงินมาให้หรอกครับนอกจากไปนั่งขอ
เอ่อ
มันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่ารัฐบาลเอาเงินมาให้
เอ่อ
ไม่มีหรอกครับไม่มีมีแต่แบบขอบัตรสักห้าใบสิบใบ
เผื่ออยากร่วมมืออะไร
<laughs> สำหรับสำหรับ
ถ้าถ้าเขาอยากร่วมมือกันจริงๆก็จะบอกว่าโอเคให้ความร่วมมือได้แต่เงินไม่ต้องก็ได้ครับ
สำหรับปีแรกพี่ณวัฒน์ก็จะดูแลทุกทุกทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับทุกขั้นตอน
โอ้โหต้องสร้าง foundation ให้ชัดเจนนะพื้นฐานที่ดีมันก็จะเติบโตได้ดี
ครับ อืม
ผมก็จะต้องค่อนข้างดูแน่นอนครับผมมั่นใจว่าผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand มันจะแรงกว่าที่เห็นบนเวทีอีกเยอะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปปักใจว่าฉันรักใครฉันต้องเชียร์คนนั้นหรืออะไรใดๆอ่ะมันเราไม่ได้ปฏิเสธใครเลยสักคนนะครับแต่ว่าเราอยากจะบอกว่าการประกวดมันคือเรื่องของการแปรผันตามคนที่ผ่านเข้ามาเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีแค่นี้เรามีจังหวัดหนึ่งประมาณยี่สิบคนพันกว่าคนจนเหลือเจ็ดสิบเจ็ดคน
เออ
มันยากอยู่มันยากอยู่ยากสำหรับทุกคนครับก็ให้กำลังใจด้วย
ใครออกแบบไหมคะ เรามองมอง
อะไรนะฮะ
มงกุฎครับ
อะค่ะ
อ๋อมงกุฎตอนนี้กำลังขายอยู่ครับบอกไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่าว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ก็ขายอยู่ฮะก็คุยอยู่ก็คุยอยู่ฮะ
ใช่
แสดงว่ามีในใจ
รายเก่าๆเขาก็อยากทำอยู่ฮะ
มีในใจแล้ว มีโอกาสจะเป็นคนเก่าไหมคะ
พูดมาเลยฮะ
มีหวัง
อ๋อโมวาดโมวาดผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าจะทำแต่ว่ามันอยู่ที่เดี๋ยวเราต้องคุยกับบางรายที่เขาให้ budget ต้องอยู่ที่ budget ด้วย นะฮะไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าโมวาดก็สนิทกันกับคุณแอน นะก็รู้ก็รู้จักกันกับฟ้าใส นะก็คุยกันนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เคาะนะครับว่าจะเป็นใครอยากชอบชอบโมวาดนะฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ เห็นเขาเคยทำ
ดูเลยค่ะ
บอสฮะอย่างมงมงจังหวัดล่ะครับแต่ละ
ตามใจพี่อยู่เลย
มงจังหวัดก็แล้วแต่จังหวัดครับ นะฮะแล้วแต่เลยเพราะว่าผมให้อิสระในการทำอาชีพ โดยที่ผมมีจด เฟซบุ๊กไว้เรียบร้อย ยู อาร์ แอล นะฮะทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะก็ทำกันมาเงียบๆอยู่ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อลิขสิทธิ์ก็จะได้เอารหัสไปใช้ได้เลยทันทีแล้วก็โพสต์รูปนะฮะเราไปไปใช้กันนะฮะ
พี่น้องมีข่าวว่าเจสซี่จะมาจริงไหมคะ นี่คนเขาก็เก็งไว้เหมือนกันเป็นหนึ่งในคนที่นางงามแฟนนางงามเก็งไว้
ผมไม่รู้เลยอ่ะ ผมผมผมไม่รู้ว่าจะมาไหมอันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริงๆครับมาก็ได้ยินดีต้อนรับหรือถ้าเกิดติดธุระไม่มาก็เข้าใจ ไม่ใช่ปัญหาเลยของผมอิสระ feel free มาได้เต็มที่ครับ
เด็กเก่าจากเวทีแกรนด์ไป เอ็ม ยู ที นี่
ได้หมด
มี
ก็คือตอนนี้ผมปลดล็อก นะฮะก็คือจาก เอ็ม ยู ที
มาได้
อ่าแล้วก็ เอ็ม จี ทีสามารถมารวมกันได้
ครับ
นะฮะแต่ ที่เหลือทั้งหมดยังปิดล็อกเหมือนเดิม นะฮะเปิดให้แค่หนึ่งหนึ่งเวที
นางงามในยุคก่อนๆสามารถมาลง
ได้หมดเลยถ้าเป็น เอ็ม ยู ที นะฮะได้หมดถ้าเป็น เอ็ม ยู ที นะครับแต่ถ้าเป็นนางสาวไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยคอสโมเอ่อ global อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรายังไม่รับเราลดแรงเสียดทานเหมือนเดิม
อ่า
อ่าแรงลดแรงเสียดทาน
บอสบอสฮะช่องทางการถ่ายทอด
แกรนทีวีครับ
อ่าจะออนไลน์อย่างเดียวเลย
ไม่มีทีวีเดี๋ยวนี้ยุคนี้คนไม่ค่อยดูแล้วครับเพราะว่าทีวีหนึ่งเขาตัดสองเขาเซ็นเซอร์สามระยะเวลาสั้น นะฮะเราต้องดูกันแบบจุใจเห็นทุกมุมแล้วก็กบวไม่ได้ความผิดนะฮะกบวกับครีเอทีฟอ่ะมันส่วนมากแล้วขัดแย้งกัน นะเราอยากให้ออกมุมนี้ นะฮะ switching จากช่องก็จะไม่เอาจะเอามุมนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าศิลปะไม่สมบูรณ์แบบสักที นะฮะ
ที่วัดการเข้ามาถือ
ให้บะจ่างสักคำถามไหมเห็นด้วยนะข่าวว่าเขาโทรคุยกับคุณแอน
อาบ้าจ่าง
อะไรครับ
จากเป็นคนแรกที่โพสต์นะ
ถามสิ
เขาเป็นคนออกมาเปิดข่าวคนแรกเลยค่ะ
คะ ใช่ค่ะ
กระทรวงในสุด
แต่คุณแอนบอกไม่ได้ไม่ไม่ได้คุยนะฮะ
ให้งั้นขอถามเรื่องนี้ก่อนค่ะบอสเพจต่างๆ
<laughs>
เออเพจต่างๆเรื่องเพจ
เออ ต่าง
อ๋อแล้วแต่คุณและและและแล้วแต่พี่เต้ยครับก็ต้องบอกตรงๆว่านะตอนนี้ก็ยังก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะเพราะว่าหลายๆเพจเองก็ยังยังโพสต์ในลักษณะหมิ่นเหม่แม้กระทั่งเมื่อวานคือบางคนก็ออกมาพูดในลักษณะแบบ
ต่าง จะมีนิรโทษกรรมไหมคะ ต้องสัมภาษณ์พี่เต้ย
แบบอย่างที่ทุกคนเสพอยู่
ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นคำตอบในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นในเมื่อคุณก็ต้องปรับตัวและสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้น
ถ้ามีการขอโทษขอโพย
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณยังสร้างบรรยากาศที่ย่ำแย่แล้วคุณจะบอกว่ามันจะดีขึ้นได้อย่างไรเราก็ ใช้ convert คนละทางน่าจะเป็นการลดแรงเสียดทานได้มากกว่าครับ
ณปัจจุบันก็ยังยังคง
ยังคงเหมือนเดิมไว้ก่อนจนกว่า คุณเต้ยนะฮะจะมี
ความสบายใจ
จะมีความสบายใจมากขึ้นแล้วก็จะบอกให้ผมเปลี่ยนแปลงเพราะเดี๋ยวนี้บริษัทเรา
ไว้นะ
คนทำงานมันพนักงานประจำเป็นร้อยเพราะฉะนั้นเราจะแบ่ง section ออกไปค่อนข้างชัดเจนว่าใครจะต้องดูแลอะไร
ที่วัดครับถ้ามีการแบบเพจต่างๆมาอ่าที่ปิดกั้นมาขอโทษมาแถลงการอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออยกกระเช้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อายกกระเช้าอย่างจะจะจะรับ
ยกกระเช้ามา
แถลงการเป็นเรื่องเป็นราว
แถลงการ
น่าสนใจไหมคะ
บะบะ
จะใจอ่อนบ้างไหมคะ
ก็ก็ลองทำดู แต่ไม่รู้ผล
อ่า
เพราะว่าขึ้นอยู่กับพี่เต้ย
ขึ้นอยู่กับพี่เต้ย
ต้องยกกระเช้าให้ยกพี่ณวัฒน์หรือพี่เต้ยดีคะ
เอาจริงๆแล้วของไม่ต้องเอามาหรอกครับเพราะเราไม่ได้อยากได้กระเช้าไม่อยากได้ ดอกไม้ไม่ได้อยากได้ของกินแต่เราอยากได้สามัญสำนึก
อ่า
แล้วก็เราอยากได้ความยุติธรรม สิ่งหนึ่งที่ผมทำมาจนถึงวันนี้ที่ผมพูดบนเวทีมีส่วนหนึ่งที่ต้องทำเพราะว่าผมค่าผมเชื่อว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานการจะเอาชนะใครคำพูดของคนที่ดูถูกต้องประจักษ์ด้วยการทำงานเท่านั้นและความพยายามไม่เคยทรยศใครผมถึงเข้าซื้อนะครับ Miss Universe Thailand เพื่อให้สิ่งที่คุณดูถูกเหยียดหยาม มันประจักษ์ด้วยผลลัพธ์ของมันอย่างที่คุณเห็นทุกวันนี้ ปรบมือสิฮะ
พี่วัดพี่วัดคะถ้าสมมติว่าณเวลานี้ถ้ามีนางงาม
เพราะฉะนั้นถ้าห้าบาทสิบบาทมันหมายถึงเวทีนี้ด้วยนะฮะ เพราะผมเป็นคนทำฮะ
ไป
โซเวียอะไรนะ
พี่ณวัฒน์ค่ะถ้ามีนางงามมิสแกรนด์ถอนตัวไปลง
สบินี
เอ็ม ยูทีทัน
เออมีทันไหมคะตอนนี้
ทันไม่ทัน
ไม่ทันแล้วครับหมายถึงว่าคนที่กำลังจะเก็บตัวอยู่เนี่ยนะฮะ จะเข้ากองแล้วฝากด้วย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่าเดี๋ยวกำลังจะสนุกมากขึ้นนะฮะก็สำหรับคนที่เก็บตัวอยู่ก็เข้าไม่ทันแล้วนอกจากว่า ถ้าตกรอบ
ค่ะ
ก็สามารถไปต่อได้ นะฮะเพราะว่ายังมีจังหวัดที่เขายังไม่ประกวดเยอะแยะถูกไหมฮะเพราะเราจะ
อ่า
final กันวันที่ยี่สิบเก้า ก็ถ้าก็ไปวิ่ง เดือนเมษาพฤษภามิถุนาก็ยังทัน นะฮะยังประกวดทันนะครับแล้วแต่ครับเอาเอาให้สบายใจนะครับย้ำอีกทีว่าผู้เข้าประกวดเก่า Miss Universe Thailand ทุกคนในอดีตสามารถกลับมาร่วมประกวดได้ นะครับนี่คือการปลดล็อกขั้นแรกส่วนที่เหลือเคยแบ็คลิสต์ไว้มีเวทีไหนบ้าง หลักปฏิบัติยังคงเหมือนเดิม นะฮะยังคงเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเพิ่มไปว่า ผู้ที่เคยไปประกวดเวทีที่แบ็คลิสต์อยู่ไม่สามารถมาประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Universe Thailand ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนตัดสินใจให้ดีว่าจะไปเวทีไหน
อ่า
ถ้าไปเวทีบางเวทีก็คือประกวด Miss Universe Thailand กับ Grand Thailand ไม่ได้ในยุคของผม นะฮะ
บอสขออีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องของดราม่าจอแคร์
โอ้ทำได้แต่อธิบายไปหมดแล้วคุณไปดูในในไลฟ์ผมดีกว่านะเพราะว่าเออผมชัดเจนและถูกต้องแล้วผมก็ไม่กลัวในความผิดเพราะผมบอกสินค้าไปชัดเจนว่าได้อะไรผมมีคลิปนะแล้วผมก็เตือนว่าผมแค่ enjoy ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ผมไม่ได้ขายแบบห้าวันเจ็ดวัน ผมขายยังไม่ถึงประมาณยี่สิบชั่วโมงแล้วผมขายแค่สามครั้งครั้งหนึ่งครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามแป๊บเดียวผมเห็นมันเยอะแล้วผมพอแล้วก็ก็ได้เคลียร์กันไปจบหมดแล้วนะเพราะว่ามีทั้งคลิปว่าเอ้ยใครไม่สบายใจมันเดี๋ยวมันขาดทุนอย่าซื้อชัดเจนแล้วจะในนั้นจะได้อะไรผมก็บอกเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ให้เก็บเงินปลายทาง นะฮะให้เห็นของก่อนถ้าไม่เอาก็ส่งคืนก็ให้ทุกอย่างแล้วอะ จนในขณะที่ขณะนี้ก็คือก็ ก็ยังสมมติว่าเอาไปแล้วแล้วอยากคืนก็ให้คืนอีก เออมันผมว่ามันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องของคนที่อาจจะเป็นคู่อริกับผมขยี้อยู่นะฮะคนที่เขามีปัญหาเขาไม่ได้มีปัญหาแต่คนที่มีปัญหาคือคนมักสร้างปัญหา และคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ลูกค้าลูกค้าผมรักทุกคนจะเอาอะไรก็ได้หมดลูกค้าแต่ถ้าเกิดคนอื่นจะเอาอะไรกับผมผมว่าผมเอากลับนะ
วาย
เออ
วันที่แถลงใน TikTok ในวันนั้นที่แบบเป็นยังไงบ้างคะทุกอย่างดีขึ้นไหม
ทุกอย่างดีครับ ไม่มีอะไร ไม่จบฮะ ทองแดงไม่มีอะไรฮะ
ค่ะคนซื้อไม่ลำบาก
โถ่เอ้ยเงินนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า
ร้อยแปดสิบยังจ่ายแป๊บเดียววันเดียวได้
จบโอเค
Hello Universe
คิดอะไรเยอะแยะเราทำอะไรรู้ไหมทำเนื่องจากจริงๆเราไม่ทำเนื่องจากวันตรุษจีน
เอ
วันตะเอียเราก็ฮากันมีทั้งแบบของที่ระลึกมีทั้งลายเซ็นแบบคนจีน โอ้โห แบบอ๋อ คนเขาก็แทรกหน้าเข้ามาขยี้กันนะครับ
อ่าซองแดงมาแจก
สุดท้ายอยากฟังจากปากพี่ณวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณอะไรนะ
อยากฟังจากปากพี่ณวัฒน์อีกทีหนึ่งค่ะว่าแบบว่า
ฟังจากปากพี่ณวัฒน์ค่ะ ฮัลโหล
โอกาส
ฮัลโหลอยู่นี่
โอ
ขอฮัลโหล
โอกาสที่น้อง โอปอเนาะจะได้
ยังไม่รู้จริงๆยังไม่รู้
อำลาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีติด
ให้พี่ณวัฒน์
เป็นห่วง
สัญญงสัญญาเราต้องกลับไปดู
ยังยังไม่เป็นห่วงทำไมอะฮะ น้องไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยฮะ
น้องไม่ได้มาอำลาอะไรอย่างเงี้ย
รอให้ถึงวันที่ ยี่สิบสามสิงหา
ยี่สิบสามสิงหา
แล้วเรามาพบกัน โอเคนะ
โอเค
เพราะมันแสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็ต้องดูอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยใช่ไหมคะ ถึงได้บอกแบบนี้ไม่ได้เลยว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สัญญาอะไรก่อน
ครับผม ต้องดูก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไง
อ๋อ
นะฮะ เราต้องดูก่อนว่าสปอนเซอร์เราต้องการอะไรหรือเปล่า เราต้องดูแลสปอนเซอร์ครับ
แปลว่าต้องดูหลาย
อ่าฮะ ก็เอาจริง ๆว่า ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคนก็จำ จำน้องไปแล้ว ผมว่าต่อให้มาหรือไม่มาก็ไม่ได้เป็นปัญหานะสำหรับ สำหรับทุกๆคน แต่สำหรับแฟนคลับ ก็รอลุ้นในวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ สิงหาคมนะฮะละกัน
เรื่องนี้ทำให้ลำบากใจบ้างไหมคะ
ไม่ลำบากใจฮะ จริง ๆ ผมก็ตอบได้แต่ผมไม่ตอบนะฮะ เพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่ settle down จริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนครับ
จะมีเวทีที่สาม
ลิขสิทธิ์ที่
เนี่ยเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยหลายบ่อยครั้งมากระวังมีนะฮะ
ที่ที่เขาได้ยินกัน
เออ
เกี่ยวกับโลก
เกี่ยวกับโลกไหม
เป็นสี
เกี่ยวกับโลก
คะ
ฟ้า
ไหมคะเป็นโลกสีฟ้าไหมคะ
เวเก่าที่เราเคยสร้างไว้อะ
<laughs> ไม่ยากหรอกอันนั้นนะแต่ยังไม่อยากได้
อุ้ย โอเค
ในปีปีนี้หรือปีหน้า
ไม่เอาครับยังไม่เอาภาระเยอะมากหมายถึงว่างานเยอะเกิน
โอเคชัดเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเราเป็นคนบ้า ไปเอาของเขามาหมดเยอะแยะมากมายก่ายกองมาดู Universe Thailand ดีกว่า และบอกไว้เลยว่าทำครั้งนี้ไม่ใช่ทำเพราะว่าเป็น Universe Thailand ห้า ปีอย่างเดียว แล้วคุณจะรู้ว่ามันไปสู่จักรวาลจริง ๆ ครับ
นางงามจักรวาลคนใหม่มาแน่
ไม่ได้บอกถึงเรื่องนางงามพูดถึงชีวิตของพวกเราที่ทำงานกันมันต้องไปสู่จักรวาล นะฮะบอกเลยว่าการทำงานมันต้องรอบคอบนะฮะก็คอยคอยติดตามการแถลงข่าวครั้งต่อไปเดือนหน้า เดี๋ยวจะเชิญนะครับแล้วก็เดินต่อไป
ค่ะ
คือ
เราก็จะได้เข้าใจบริบททุกอย่างอีกทีครับ
ทุกอย่างที่เวทีของโลกนี้ที่จะอยู่ในมือพี่ณวัฒน์แสดงว่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ก็มีหลายโรคครับความดันเบาหวานหัวใจ
คนละโรคค่ะ
อันนี้หนูแล้วล่ะ
ว่าค่ะทานข้าวกับคุณแอนแล้วทานข้าวกับป้าจูยัง
อ่า
ป้าจูอ่ะแกทานข้าวแกก็เหนื่อยนะ เพราะตอนนี้แกแก่ๆมาก เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากให้คุยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะโทรหาโอเคไหม แต่ได้ข่าวว่ามีบางเวทีเขาวิ่งเลยนะฮะ
ใครคะ
เวทีไหนคะบอไปรู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามสตีฟก่อนเดี๋ยวถามสตีฟเมื่อวานสตีฟคุยอะไรเดี๋ยวถามก่อน
แล้วจริงๆค่ะฮัลโหลยูนิเวิร์สกับฮัลโหล เอ็ม จี ไอ เนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
มีมค่ะอยากได้มีมค่ะ
อยากได้มีมอ่ะ Hello Universe Hello เอ็ม จี ไอ
The one and only ค่ะ
The one and only
We are all we are all the one and only.
พี่ณวัฒน์ขอมงสามมาแน่ทุกพื้นที่มีแต่แกรนได้ไหมคะ
ไม่เอา มงสามมาเนี่ยไม่เอา
ทุกพื้นที่มีแต่แกรน